สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องข้าวฟ่างนะคะ ที่เดิมค่ะ ของทางเต็นท์ Prostar Auto Car 88 นะคะ วันนี้มีรถมานำเสนออีกแล้วค่ะ รถบ้านมือเดียว รถสวยไม่มีชน ไม่มีโดนพร้อมใช้งานนะคะ พบกับคันนี้เลยค่ะ สวยๆ อวบอย่างนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ 3.0 รุ่น G นะคะ ปี 2012 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ วันนี้นะคะเขาจะพาชมรอบๆคันนะคะ แล้วก็ให้ดูภายนอกภายในนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปคันนี้ว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเดือนละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ มาเลย ตรงนี้นะคะเป็นรถสีขาวอวบอิ่มอย่างนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำนะคะ อันนี้ลูกค้าติดตั้งมาเพิ่มนะคะ ใช้บันไดตัวล้อแม็กนะคะ เป็นจุดเด่นเลยนะคะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็ก Lenso แท้นะคะแม็กนะคะยางปีใหม่นะคะ ปี 2021 นะคะ ตัวนี้ เฉพาะตัวล้อกับยางเนี่ยไฮโซแล้วนะคะ ล้อเนี่ยลายหยดน้ำนะคะ สีล้อเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 อยู่แล้วนะคะ ดีเซลนะคะ เครื่องนะคะ VN Turbo นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์จะเป็นตัวโลโก้ Toyota Hilux Vigo นะคะ อันนี้ติดตั้งใหม่นะคะ เพราะว่าแบบลายไม่ได้ดูแบบคลาสสิกสวยขึ้นนะคะชายบันไดสีขาวมุกอยู่แล้วนะคะ คันนี้นะคะ รถไม่มีชนนะคะ รถเดิมทุกน็อตทุกประตูเลยนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างเป๊ะนะคะ เจ้าของมือเดียวนะคะ มาเลยค่ะ ตัวล้อนะคะ ข้างหลังก็ให้ดูเลยนะคะ ชัดๆเลย รีวิวเนี่ยค่อนข้างสดนะคะ เพราะใช้กล้องจากมือถือนะคะ ในการถ่ายนะคะมาข้างหลังนะคะ ข้างหลังเนี่ยตัว Toyota Hilux Vigo G ตัวนี้นะคะ จะมีกล้องมองหลังมากับตัวรถนะคะ จะเป็นสเปคของตัวรถเลยนะคะ ตัวข้างหลังเนี่ยโอ้หลังเนี่ยค่อนข้างเดิมๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ สักตัวกระบะท้ายเนี่ยกระบะ liner ก็พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีส่วนไหนที่ต้องไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเน้นๆขาวอวบเลยนะคะคันนี้พร้อมใช้งานน้ำมันนะคะ ก็ดีเซลอยู่แล้วนะคะ ฝาถังนะคะ โอเคเดี๋ยวเขาฟังพาไปชมข้างในนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีออปชันอะไรพิเศษเพิ่มเติมที่ลูกค้าที่จะเร้าใจในคันนี้ข้างในบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ภายในของตัว Toyota คันนี้เลยนะคะ เริ่มจากตัวสตาร์ทรถกันเลยดีกว่านะคะ โอเคมาเลย แอร์เย็นนะคะทั้ง 4 ตัวเลยนะคะแอร์เย็นว่า เดี๋ยวค่อยโชว์ลำโพงทีหลังนะคะ ค่อยจะเล้าใจ เราให้ดูพวกคอนโซลก่อนนะคะ ว่าเรียบร้อยดีไหมนะคะ ตัวเบาะตัวนี้นะคะ เป็นตัวเบาะหนังนะคะ เบาะดำด้ายแดงนะคะ ตัวนี้พรมผ้ายางก็พรมสีดำด้ายแดงนะคะ ตัวแผงข้างลูกค้าติดตั้งลำโพงมาครบชุดมีบิลใบเสร็จ 80,000 นะคะลำโพงดอกอะไรครบทุกตัวเลยค่ะลำโพงนะคะ ตัวนี้เป็นของแท้นำเข้าด้วยนะคะ โอเค ชุดเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอดู DVD ได้นะคะ ตรงนี้หน้าจอดู DVD ได้ เพิ่มเสียงลดเสียง พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction อยู่แล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction ใบปัดน้ำฝน ไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามที่คนที่เคยใช้รถเนี่ยก็จะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าตัว Hilux Vigo เนี่ยเขา การใช้งานเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ความแข็งแรงทนทานเขาเป็นยังไงอะนะคะอ่ะหน้าจอก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ หน้าจอ DVD นะคะ โหมด audio พวกนี้ค่ะพวกนี้นะคะต่างๆก็ต้องลองไปใช้เล่นกันดูนะคะ แอร์ก็ปรับตรงนี้นะคะ ทีนี้มาถึงออปชันพิเศษที่ลูกค้าได้ไปฟรีๆนะคะก็จะเป็นตัวลำโพง เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวลองสลับเพลง นี่เลยค่ะเพลง ลองฟังเสียงดูนะคะ แล้วก็มาปรับ mix ตรงนี้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ได้ฟรีๆนะคะลำโพงได้ฟรีๆนะคะ ฟรีๆไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม
เฝ้าทางพบสุขที่ไหน
ข้างหลังก็เบาะหนัง ดอกครบ แจ่ม
ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา
เอาแค่น้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกทีนึง
มองฉันคง
ส่วนเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะคะ เกียร์ R1 ก็เป็น 6 เกียร์นะคะ ตรงนี้นะคะ พวกน้ำมันพวกเขาเรียกอะไรอะเวลาก็โอเคพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยดอกเนี่ยตีตู้ใหญ่เลยนะคะ ข้างหลัง เนี่ยค่ะ ดอกตีตู้ใหญ่เลยค่ะ หลังเบาะนะคะ ทึบๆตุบๆเลย คือเจ้าของคนเก่าเขาชอบฟังเพลง ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ อัดมา 80,000 มีใบเสร็จเรียบร้อยค่ะ เบาะหนังอยู่แล้วนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ พร้อมใช้งานภายในสวยนะคะ ภายนอกก็สวยนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะคะ รับรองได้ไปคันนี้ยังไงก็คุ้ม และตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นส่วนของห้องเครื่องนะคะ ของรถคันนี้โดยตรงเลยนะคะ จะเล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะ ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลย แล้วก็เจ้าของดูแลดีมากๆนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยไล่ตั้งแต่ซอกตรงนี้เลยนะคะ คือฝั่งซอกขวามือเนี่ยนะคะน็อตเนี่ยเดิมทุกจุด แต่ทีนี้จะบอกอะไรนะคะ คือคนที่เขาทำความสะอาดรถเนี่ยขัดจนหัวน็อตเนี่ยหลุดไป แต่รถเนี่ยถ้ามาดูตัวจริงนะคะ ไม่มีชนไม่มีแกะเลยค่ะ เพราะว่าสีเนี่ยไล่ตรงนี้นะคะ เดิมทุกจุดเลยค่ะ ไล่ตรงนี้คือเดิมทุกจุด ไม่มีทำสีภายใน ไม่มีตรงนี้สีพ่น ไม่มีเชื่อม ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไล่ตรงนี้มาค่ะ สวยเป๊ะเลยค่ะ เข้ามาสู่ตรงคานตรงนี้นะคะ เข้ามาสู่ตรงคานตรงนี้ไล่ไปเลยค่ะ ไล่มาเลยค่ะ เลขตรงนี้ต่อครบนะคะ วีโก้ตัวนี้จะมี 5 ตัวนะคะ เลขเม็ดองเม็ดอาร์ตครบถ้วนนะคะ ไล่ไปเลยค่ะ ไปถึงฝั่งตรงโน้นนะคะ เขาเรียกว่าฝั่งแชสซีนะคะ แชสซีตัวรถหรือว่าพวกแป้นเพจพวกอะไรนะคะ ครบถ้วนนะคะ ไม่มียับยุยี่ไม่มีชนนะคะอ้าวฝากระโปรงนิดนึงค่ะ ฝากระโปรงตัวนี้เคยถอดทำสีแล้วนะคะ เคยเก็บสีมาแล้วรอบคัน แล้วก็เคยเก็บสีฝากระโปรงใช้ประกันภัยชั้นหนึ่งในการเก็บสีนะคะ ก่อนที่จะขายแต่ฝากระโปรงทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ โลโก้โตโยต้ามาดูเลยค่ะ กล้องซูมเข้ามาเลยค่ะเนี่ยค่ะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ เก็บสีแต่ว่าฝากระโปรงเดิมนะคะ เก็บสีแต่ฝากระโปรงเดิม ไม่เคยถอดเปลี่ยนนะคะ ทีนี้เรามาไล่ถึงเรื่องพวกห้องเครื่องเกียร์หรือว่าแบบพวกช่วงล่างกันนะคะ ว่าระบบคันนี้สวยขนาดไหนนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ พวกหม้อน้ำพวก น้ำมันพวกอะไรอย่างเงี้ยคะไม่มีการรั่วซึมนะคะ น้ำมันเครื่องก็ไม่มีการรั่วซึมนะคะ ไม่มีแฉะนะคะ เดี๋ยวก็ต้องดูให้ ฝั่งนี้ก็มาซูมดูได้นะคะ ก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีเยิ้มไม่มีฉ่ำนะคะ แต่เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนรับรถไปนะคะ ฟรีโอ้แน่นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเขาฟังจะลองสตาร์ทรถตรงนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็ให้ดูนะคะว่าคันนี้มันมีควันขึ้นไหมนะคะ หรือว่าไม่มีควันนะคะ ไปจบกันที่การสตาร์ทรถเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ยังไงก็สวยอยู่แล้วนะคะ คนดูรถเป็นก็ไม่ต้องเยอะนะคะนี้โอเค เดี๋ยวสตาร์ทรถค่ะ1 2 3นี่เลยค่ะ มาดูกันเลย ห้องเครื่องเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ นี่มีควันขึ้นไหมไม่มีเลย เครื่องเดินเงียบสบายไม่สะดุดนะคะ ไม่มีควันเลย สวยๆเลยค่ะคันนี้ ไม่สะดุดเลยค่ะ เครื่องเดินนิ่งสบายเลยนะคะคันนี้ขับง่ายสบายนะคะ ราคานะคะอยู่ที่นะคะ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละ 9,000 ถึง 10,000 บาทนะคะคันนี้ ลูกค้าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ค่ะ สามารถเข้ามาจัดไฟแนนซ์ได้หรือว่าพูดคุยกันได้นะคะ ยอดคันนี้ล้นๆนะคะ กู้ได้ไปถึง 600,000 เลยค่ะคันนี้ ถ้าใครอยากเหลือเงินกลับบ้านนะคะ ต้องซื้อกระบะคันนี้เลยค่ะ ได้ 4 ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดาเครื่องเสียงจัดเต็มนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะคันนี้มาจัดมาตำกันได้เลยนะคะ ยังไงก็ติดต่อน้องเขาฟังมาได้นะคะ เบอร์ 080 209 3130 นะคะ เบอร์นะคะ 080 209 3130 น้องเขาฟังค่ะจากทางเต็นท์ Prostar Auto Car88 นะคะ อยู่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์นะคะ ล็อกนะคะ F8 F9 นะคะ เข้ามาชมรถได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ